เขาเรียกผมว่า tier B tier B ที่ใครศรัทธา เขาเรียกผมให้ลุกขึ้นมา เพื่อเล่นแจ็คไงล่ะ
Let's do this.
ถอยออกมาโดดเฮ้ยเฮ้ยตันโดนขอหนึ่งเจอกัน โจนหนึ่ง มีเรากันกระจายเลยนะ อุ้ยละโอ้โหแฟดอีกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแจ็คกันนะครับ ซึ่งมันเป็น tier B
Let's do this.
ลอยสไตล์ได้จัดเอาไว้ใน tier list นะถึงจะเป็น patch ที่แล้วก็เหอะแต่ว่า patch นี้ก็ไม่น่าต่างกันมั้งนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นแจ็คให้ดูกันนะครับว่าแจ็คมันโหดยังไง โอ้โหเขาเรียกผมว่า tier B ว่ะเพลงใหม่ของ พีเสดิร์ด <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันครับว่าแจ็คจะเป็นยังไงนะเราน่าจะได้ออก item ใหม่ด้วยนะในตานี้เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเค เริ่มแล้วครับ ซึ่งเราได้ไปเลน อะไรบารอนนะ item ก็เหมือนเดิมนะแค่เปลี่ยนจาก รูนคิงนะกลายเป็นวิดเอนะ item ใหม่ที่มีตีไวแล้วก็ ต้านเวทนะ ไป เริ่มเกมครับ ซึ่งที่ tier list ของแต่ละ
Let me
คนจัดนะมันก็ไม่เหมือนกันหรอกนะขึ้นอยู่ว่ามุมมองเขาเป็นยังไงนะ ก็แล้วแต่คนนะว่าเอาไปทำอะไรก็แต่มีบางตัวที่มันเกินไปจริงๆก็มีนะ ก็สมควรเหมือนกันที่จะอยู่ tier S แล้วก็ควรโดน nerf ไปด้วย
Ready for battle.
<laughs> แต่ว่าแจ็คของเราอะ tier S ที่หนึ่งในใจตลอดมาไม่มีตัวไหนเทียบเคียง เจอดาเลียสนะครับเกมนี้ ที่จริงเราเล่นตัวไหนโหดเล่นตัวไหนเข้ามือก็เล่นตัวนั้นไปเถอะมันโหดของมันอยู่แล้ว นอกจากจะเจอตัวแบบชนะทางแล้วเราเล่นไม่ไหวจริงๆอ่ะ
Now it's my turn.
ก็ไม่ไหวอ่ะ มาดีดาเลียสมันอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างนะตัวก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วก็ศัตรูก็เป็นอีกหนึ่งอย่างก็เอามาเทียบกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจเล่นกันเถอะครับ
Ready for battle.
มา เขาเรียกผมว่า tier B tier B ที่ใครศรัทธา โอ้โหเพลงเพราะจริงๆดึงไม่โดนครับเขา เจอดาเลียสตอนแรกเราก็ฟาร์ม creep ไปก่อนนะถ้ามี Counter Strike ก็พอที่จะไปตอดเขาได้นิดนึงนะ
It's on.
แล้วก็ฟาร์ม creep ต่อไปครับหน้าที่รอจนกว่าจะเวล5นะเราจะเฉิดฉายสำหรับแจ็ค โดยที่ดาเลียสของเขาเนี่ย tier S เลยนะของคุณลอยแต่เราแค่ tier B เอาไงดีนะตบให้เละเลยวะ อันนี้คาซิกเข้ามานะแล้วก็ ignite เข้าไปแต่คาซิกก็ได้ไปนะ ก็โอเคครับ เราก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยมาดูซิว่า tier S จะโดน tier B หรือตัวกากของคุณลอยเนี่ยตบหรือเปล่า แล้วก็เขาก็ ตีเรามาหน่อยแต่ว่าเราออกนอกป้อมนะ เราก็โดนตีเขาเกือบติดสัญลักษณ์แล้วแต่ว่าก็สู้ต่อ โดดตีโอเคตีโดนป้อมมาหน่อยแต่ก็ไม่ตายโอเคสวยงามครับ อย่าล้อ tier S มาเลยโอ้กาขนาด นี้เลยเหรอ tier S มาสู้กับ tier B หน่อย tier B ที่เกิดกว่าตอนนี้เลยนะเจ็บอยู่เจ็บอยู่หนีหน่อย <laughs> ต้องหลบมาหน่อยนะ เราต้องรู้วิธี จัดการอีกฝ่ายโอ้โหอักชาน ชาน โอ้โห เหลือเกินจริงๆนะ
Bring it on.
ดีนะรอดมาได้ มีโดดอยู่ โอเคเขาเดินกลับเดินตามดิ มาเจอกันหน่อยดิเก็บผลไม้เหรอใครให้เก็บโอ้โหเลนก้าเลนก้า
It's on.
เดี๋ยวหน้าโอ้ซูมเรียบร้อยครับเล็ง ปิ้วปิ้วปิ้วฟิตบังให้สวยงามแต่ว่าโอ้โหโอเคโอเคฟิตรอด โอ้
Surprise!
เพื่อนที่ดีจริงๆเลยนะฟลิต โอ้โหเลนก้า
It's on.
โอ้โหดาเลียสก็อยู่อักชานก็อยู่ โคตรเยอะเลยนี่หว่ามาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย เขินนะเนี่ย
Now it's my turn.
โอเคยังปลอดภัยใช่ไหม มาเจอสิดาเลียสดาเลียสตบทีโอ้โหครึ่งหลอด มาคุยกันใกล้ๆถอยออกมาโดดเรียบร้อยโอ้โหโดดโดดอีกหนึ่งตัวว่ะ ใจหมด โดดโดดโดด แลกกันไปได้ไตรฟอร์ดสวยงามครับ ต่อไปอันนี้แล้วกัน ดึงไม่โดนก็สวยดีดาเลียสเหรอดาเลียสเหรอ ฟันแรงถ้าฟันไม่โดนตันก็ไม่โดน ปั่นไม่โดน ต่างคนต่างวืดแต่ว่าเรามีอันติแล้วครับ เอ้ยหลบแต่ก็โดนไปหน่อยนะก็เลยได้ฟื้นเลือดแต่ว่าเจอการอยู่มุมเหรอ โอ้ เนี่ยเราดาเลียส เนี่ยแหละแจ็ค tier B ที่ผม
Now it's my turn.
ศรัทธา แล้วก็ตีป้อมใหม่ด้วยนะ บอกทุกคลิปที่เล่นแจ็คเลยปะเนี่ย ตีโคตรไวอะบอกเลย กินนมครับกินนม โอ้โหดาเลียสโอ้โหมาสองตัว
It's on.
หิวจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ มาสองตัว โอ้ยสามตัวมาทำไมกันครับเนี่ย นิทรรศการโอ้โหกิ้งมาเลย โอ้เวทป่าหน่อย ด้านบนมีเหลืองว่ะ พวกนี้มันอยู่เป็นกลุ่ม3คนจริงๆเลยนะ โดดไม่ถึงนะอาจารย์แต่ว่าช่วยเพื่อนหน่อย คือเพื่อนหายกันหมดเลยเหงาดีครับ อยากบวกนะแต่ว่าติดสัญลักษณ์อยู่ก็ควรถอยออกมาหน่อยนะหายแล้วค่อยบวกนะถ้าเจอกับดาเรียส สวยมากคาสิก็ไม่เลวนะทีมเรา
Who wants a piece of the champ?
อ้าว หลบมุมกัน โอ้ยเลนก้า เลนก้าคาซิคู่กัดกันปะ จะได้เห็นไหมนะ
Surprise! Back.
เฮ้ยเฮ้ยตันโดนขอหนึ่งตัวโอเคอาคารว่าไงอาคาร อยู่ป้อมเหรอ
Next.
อย่าหวังเลย รอไปก่อน โอ้ด้านล่าง น่าสนใจแฟดซะด้วย อย่างนี้ก็เสร็จโจรดิวะ โจรหนึ่ง หรือโอ้โหสวยโอ้โห อย่างดี
It's on.
อันติสวยคาซิกก็เติมดี
Imagine if I had a real weapon.
ยอดว่ะ เวทป่าซะหน่อย ป่าผมคือป่าผมป่าคุณก็คือป่าผม จำไว้ สวยงามอุ้ยดาเลียส
Rise, I'm back.
ดาเลียสเหรอดาเลียสเหรอว่าไงว่าไงคุยกันใกล้ๆเขาจุนโอเคเรา เก็บเอง
Ready for battle.
สวยงามดีครับ ป้อมอุ้ยตกใจ โอ้โดดมาอย่างน่าตกใจโอ้โหถ้าตันโดนนี่ อีกนิดเดียว ถ้าตันโดนนะ ต่อไปวิดเอ็นนะวิดเอ็นเป็นไอเทมที่ดีนะตีไวต้านเวทแถมมีดูดเลือดถ้าเลือดน้อยๆด้วยนะแต่ว่ารองเท้าก่อนนะรองเท้าเขาตีแรงนะแล้วก็มี CC ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นอันนี้แหละ เซนน่าครับ อยู่นี่ เงียบๆไว้
Who wants a piece of the chair?
เตรียม ตอนโอ้โห เราก็โดนยิง เซนน่าอ๋อเซนน่าอ๋อบางเฉียบมันกับกระดาษ หนีหน่อยครับหนี ซีมันน่ากลัวเหลือเกิน โอ้โหโดนอีกแล้ว มันกล้าหายตัวอยู่นะ โอ้โหกระโจนครอบ โอเค ตันสวยตันสอง โอ้โหโดนทุบ อีกไหนโอ้โหรอดปะเนี่ย นิ่งๆเลยเฮ้ยรอดว่ะเดินกลับบ้านครับ ฟิตสวยงามว่ะ โอ้ฟิต double kill ได้มังกรด้วย เวทป่าโอ้ยอักชาน
Ready.
ดากูบลู โดดติดอีกแต่ฟิตได้ใช่ไหม ไม่ได้ด้วย คาสิกได้แทนสวยงามครับ ไปแล้ว กินไปแล้วว่ะสำหรับเลนก้ากินคาซิก แต่ว่าเรามากินต่อเอง เราอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารนี้แล้วอาชานก็โดดตันโอ้ไม่ถึงเลยแฟดออกอีกครับ อันตรายนะนี่โอเคเพื่อน เอ็ดเลียวเอ็ดเลียวเอ็ดเลียวตีโอเคได้อักชานมาด้วยได้เลนก้าสวยงาม โอ้ สุดยอด จะเรียแต่ว่าจะเรีย โอ้ปิดตีป้อมว่ะ ได้วินเอ็นแล้วนะแต่ว่าโอ้โหโดนตัน เวทก็เยอะ แล้วก็แรง ออกเลยวินเอ็นเนี่ยโอ้โหซีซี โดดออกเลยครับ
Battle.
เลนก้าเพื่อนเลนก้าโอ้โห ตีป้อมอะไรขนาดนั้นตีคนดีว่า แต่ว่าโอ้โหอักชานไม่ไหวนะก็เลยโดดไปเลย โอเคได้วิดเอ็นมานะ
Bring it on. Who wants a piece of the champ?
ต่อไปก็ต้องน่าจะต้องออกเป็นแข็งๆหน่อย เอาบลูเจอดาเลียสอีก คู่กัดนั้นนะ เจอตลอดเลยนะ ตักก็อยู่ ดาเลียสปั้น
Ready.
หลายตัวอยู่ โดด ปิด2ตัวตันโอเค โอ้ยซอนย่า1ตัว
Rampage. Dominating.
แฟดนี้จะโดดอยู่
Ally slain.
พิษ โดนใครเล่นเนี่ยชัดดาวเลยวะ
Shut down.
Who wants a
เอาป้อมดีกว่า
Engage.
เอาสายตีป้อมว่ะอุ้ยเนเมซิสก็มา ระหว่างคาซิสกับเลนกานะ
Enemy turret destroyed.
เอ้ยขอตันแฟดหนีไปนะสวยอยู่สวยอยู่เสียแฟด โอ้โห อย่าเข้ามาเยอะ รอก่อน ดันต่อดีครับอุ้ย
It's on.
มาคุยกันโอ้โหแป๊บเดียวโอ้โหตอนย่าทำ โอ้โหเกือบแตกแล้วนะรัก ขอแลกด้วยชีวิต โดดดันป้อมต่อครับโอ้โหโดนดึงไป โอ้แต่ว่าดาเลียสงั้นหรอป้อมแตกไปแล้ว แต่ว่าไม่มีอะไรช่วยเราเลยเฮ้ยโดนซูม โดนซูม โอเคคีบังคีมาพอดี
Attack the dragon.
โอ้ใจเย็นใจเย็นนะเล่นกา อย่าทำเพื่อนผม ตันไม่ถึงว่ะ
Danger. Engage.
เข้าเลยเหรอ เตรียมตัวครับเพื่อน
The enemy team has slain the dragon.
เขาได้มังกรแล้วว่ะ
Attack Baron.
ดาเรียสอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ เรียบร้อยดีอย่างนี้ ตันไป เขามาเยอะด้วย
You have slain an enemy. Attack Baron.
สวยงามดี อุ้ย ปังชา ตีโอ้โห สัญญาเยอะจริงนี่แน่เซน่าเซน่าแฟดหนีไปแล้วครับโอ้โหแฟดหนีเรากันกระจายเลยนะ
Slain an enemy. Shut down. Unstoppable.
อุ้ยรักโอ้โหแฟดอีกแล้ว
Double kill.
แต่ไม่ รอด หรอกเราอัพกระโดดมาเต็มแล้วแป๊บเดียวโดดได้นะ
You are on a killing spree. Enemy turret destroyed.
ตีป้อมด้วยโอ้โหยอมแพ้ซะแล้วโอ้ โดน TierB ตบว่ะ <laughs> มันก็แค่ชื่อนะ TierB อยู่ที่เราเล่นเนี่ยแหละแล้วก็เราเจอตัวอะไรนะ
Victory!
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะชนะก็พอแล้ว ถ้าใครอยากให้เล่นแจ็คอีกนะครับก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับ แจ็คตัวนี้นี่มันโหดจริงๆนะแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย